ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วดู MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
อ้าวคุณพี่ลอตเตอรี่ถุงเลยครับผม
คุณพี่ลอตเตอรี่ครับ คำได้ห้าคนครับเพื่อนเนี่ย
แม่นบ่แม่นบ่
คำได้ห้าคนครับ
ไหนไหนไหนอีกมา
ให้หมดแล้วเหรอ
อ่านะครับ
นี่เหรอมาดิ
อ่านชื่อนะ
เช็คดีเด้อ
เสื้อผ้าแล้วน่าจะเป็นเสื้อผ้าไหม
เช็คดีเด้อไหนอยู่ไหนนะ
นี่วัสดุนะครับ
พัสดุมาหลายถุงมากนะครับ FC ฮ่องกงจ้ามาเถอะ
นี่เออนี่นี่นี่ไม่ไม่มาดูในนั้นน่ะ
อ๋อแล้ว
เอาเลยไปนี่
ตรงหมายเลขไม่ดูที่เขียน
นี่นี่เอาไปลงนั่นนี่สามอันนี่อันนั้นสามสิบสี่
เขียนเฉยๆใช่ไหมเขียน
ถือให้ถือให้ อ้าวไปครับเดี๋ยวถือให้ไอ้เสกไอ้เสกรับป้าแตนนะ
เออนี่แหละโอเคโอ้ประตูประตู โอ้หนัก
อะไรวะหนักยังวะ
พัสดุนะครับ FC จากฮ่องกงนะครับเท่าที่ดูจากการเขียนนะครับที่พัสดุ
FC จากฮ่องกงนะครับ ส่งมาให้
วันนี้วัน
ลุงพลป้าแตน
วันอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์เนาะแค่ทำไมเราดวงดีทุกวันเลย
วันอาทิตย์พระอาทิตย์สอง
เออเนาะของแสงทำแสงสว่าง
ใส่หมวกสีแดงด้วยครับวันนี้
วันนี้นะครับ
วันอาทิตย์สีแดง
หมวกก็แดง
นี่ของหลานสาว
ครับ
สวยมากสวยมาก
ใจ
สวยมากครับ
ยินดีกับลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ FC น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ FC เยอะมากนะครับ แล้วก็มีนี่
ขอบคุณไหมขอบคุณไหมให้ป้าแตนขอบคุณ
เออ สามห้าหกเจ็ดครับเจ็ดถุงนะครับ อืมเซ็นรับก่อนเซ็นรับก่อนนะครับ
อันนี้จดหมาย
เจ็ดถุง
ครับเจ็ดถุงนะครับทั้งหมดเจ็ดถุง
เซ็นเซ็นนี่เลยเนาะ
กำลังเซ็นรับนะครับ
ไม่ได้บอกเซ็นทีเดียวเลย
เขียนอีกก็ได้เลย ไม่ได้เขียนปีกนกไว้ อันนี้พัสดุนะคะ พัสดุนะเชียนไอตัวนี้ของสาวิตรีตัวที่มีอักษรนี่เป็นเจ้าหมด ตัวที่หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดเนี่ยเป็นเจ้าหมด
ฝากให้
เกาหลี
แม่น้องชมพู่ด้วยลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
วันนี้
น่ารัก
ทุกบ้านนะคะ
โทรบอกอยู่ เขาบอกว่าถ้าถ้าไม่นั่นก็ให้คนอื่นได้แจกได้เขาบอกว่า
เสือเกาหลีไม่ได้ เสื้อบ้านนอกนะ
เขาโทรมาหาหนูอยู่เขาโทรไลน์มาหาหนู
เสื้อเสื้อเสื้อประเทศนอก
เสื้อจากฮ่องกง
เสื้อจากประเทศนอก
ก็บอกว่า โอเค
ส่งให้
เช่นนี้กีตาร์ก็สิบท่าน
เป็นเสื้อผ้านะครับ เห็นว่าเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่แข็งเหรออ๋อนี่กระเป๋าเดินทางเนี่ยแข็งแข็ง
อ๋ออันอันนี้กระเป๋ากระเป๋า
อ่า
อันนี้นะเป็นเป็นผ้า นะ
นี่เด้อเสื้อสีฟ้าเนี่ย
รับสัมผัสแล้ว
เสื้อฟ้าเนี่ยเรื่องจริงมันน่าสิรู้อยู่ จิมมี่เรื่องจริง